กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ และในวันนี้นะครับ มีคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ request ขอผมเยอะมากๆ ก็คือเขาขอสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ พี่ครับช่วยรีวิวปืนกระบอกหนึ่งหน่อย นั่นก็คือกระบอกที่แสดงรักพ่อ เป็นกระบอกที่ทุกคนเนี่ยพูดกันเยอะเหลือเกินนะ ผมก็ไม่ได้ทำสักที ผมเคยทำคลิปไปแต่แบบว่ายิงอย่างเดียว รีวิวแบบตัวปืนเลย วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าปืนตัวนี้นั่นก็คือ M24 นะครับไม่ใช่ M26 นะถ้า M26 เป็นปืนกลนะ อันนี้คือ M24 นะเพื่อนๆ เจ้า M24 ตัวนี้มันเป็นปืน BB gun นะครับ เป็นไม่ใช่ semi-auto นะครับ ไม่ใช่ปืน auto แบบยิงปัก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 แบบกดรัวๆยิงนะ มันเป็น sniper นะครับ เป็น sniper BB gun ที่มีความรุนแรงมากๆนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าไปยิงใส่หนังคนเนี่ยยังไงก็แตกนะครับ หนังแตกแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไรแตกหมดครับ หนังแตกหมด ใส่กางเกงยีนหนังก็แตกอยู่ดีครับ เจ้าปืน M24 กระบอกนี้เนี่ยมันเป็นกระบอกที่เป็นไม่ใช่ของผมหรอกนะ เป็นของน้าผมนะผมยืมเขาในการใช้แสดงอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเล่นบ้างนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอก เพราะว่าตัวนี้เคยพังมาแล้วรอบนึง เรามาพูดเรื่องตัว body ของตัวปืนกันก่อนครับ ตัว body ก็คือเป็นอ้างอิงมาในแบบของโลกเราเลยก็คือ M24 นะเป็น snipe ถ้าเปรียบเป็นในเกม PUBG ก็ snipe เหล็กใช่ไหมsnipe เหล็กนั่นแหละกระบอกนั่นแหละ น้ำหนักของเจ้าตัวปืนกระบอกเนี้ยเนี่ยมันอยู่ที่ 3 กิโลค่อนข้างที่จะไม่หนักมาก แต่ว่าก็หนักอยู่ถ้ายกแขนเดียวอย่างเงี้ยยังไงก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยแน่นอนทำอะไรมาบ้างกระบอกนี้พังไปแล้วรอบนึงครับพังไปที่ไกปืนเจ้าตัวกระบอกปืนเนี่ยมันเคยพังไปแล้วรอบนึงนะครับพวกไกตรงเนี้ยเคยพังไปแล้วแล้วก็ลูกชักตรงเนี้ยเคยพังมาเหมือนกันพังแล้วทีนี้ต้องแก้ต้องซ่อมนะครับก็คือเราได้ทำการซ่อมนะผมเป็นคนเอาไปซ่อม ซึ่งไกปืนเนี่ยแค่ไกมันอย่างเดียวก็ 1,500 แล้วนะครับก็คือแพงมากเพราะว่าพวกของอะไรพวกซ่อม service พวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะราคาแพงแล้วก็หายากมากๆพวกปืน BB gun โดยเฉพาะตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ snipe เนี่ยมันจะหายากยากกว่ากลนะผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้เล่น BB gun นะแต่ผมเป็นคนชอบปืนอัดลมมากๆชอบมันตั้งแต่เด็กแล้ว เจ้า scope ของปืนกระบอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆตรงที่ว่ามันสามารถซูมได้สูงสุด 300 เมตร จะมีระยะบอกของเขาอยู่เป็น 300 ตัวนี้ ซึ่งปรับได้ปรับความชัดความเบลอได้ เราไม่สามารถถ่ายได้นะว่ามันจะเห็นยังไง คือมันต้องใช้ตาในการเล็งนะครับซูม ซึ่งยิงได้ 300 เมตรนี่ถือว่าโหดมากๆ แล้วก็ signature ของเขาเลยก็คือเขาสามารถปรับไฟได้นะครับเปิดไฟได้ คุณจะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยเห็นไหมสีแดงเห็นปะคุณเริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ย scope เนี่ย เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีแดงเปลี่ยนสีได้นะครับเป็นสีเขียวเห็นปะสามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งไฟที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถส่องตอนกลางคืนได้ หรือว่าตอนเช้าถ้าเรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบปรับแสงให้มันดีขึ้น แล้วก็จะมีตัวแบบว่าเป็นเป้าของเขาให้อยู่แล้วจะเป็นเป้าขีดตัวบวกนะซึ่งจะมีแบบว่าเป็นขีดแยกอีกทีนึงสามารถกะระยะย้อยได้ของปืนกระบอกนี้เนี่ยมัน ยิงย้อยประมาณถึงเกือบ300 เมตรอ่ะมันก็จะเริ่มย้อยแล้วนะแต่วิธีที่ทำไม่ให้มันย้อยสักเท่าไหร่ก็คือการปรับแต่งนะครับซึ่งตัวนี้ปรับแต่งมาแล้วหลักๆเลยปรับแต่งก็คือเปลี่ยนสปริงข้างในกระบอกนี้ตอนแรกยิงเนี่ยไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่ว่าพอไปอัปเกรดมาปุ๊บมันยิงแรงมากๆแรงโคตรๆอ้าวคุณชาสวัสดีครับ
กินแกที่เป็ดสองตัว
อะไรลุง
แกเบอร์21นะ
21เหรอลุง21ใช่ไหมลุงลูกบล็อกได้ไหมโอเคเข้าเรื่องกันต่อ <laughs> ตัวนี้เราได้ทำงานอัปเกรดนะครับเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนไกปืนนะครับเปลี่ยนใหม่ให้มันแรงขึ้นถามว่าเปลี่ยนทำไมตอนแรกจะไม่ได้จะเอาแบบเดิมมาแหละแต่ว่าน้าผมไปเปลี่ยนให้มันแรงขึ้นประเด็นก็คือมันแรงขนาดไหนคุณเห็นกระป๋องเบียร์ไหมกระป๋องเบียร์เนี่ยต่อให้ใช้กระสุนแบบปืนลมธรรมดาเนี่ยตัวแบบพลาสติกเนี่ยยังไงก็ยิงทะลุนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่กระสุนนั้นน่ะจะแตกด้วยนะส่วนกระป๋องสเปรย์เนี่ยยิงบุบแน่นอนยังไงก็บุบนะครับคือคิดดูแล้วกันว่ายิงกระป๋องสเปรย์บุบแล้วถ้าเป็นหนังคุณน่ะจะไม่แตกเหรอยังไงก็แตกครับก็คือผมลองมาแล้วอย่าบอกว่าผมไม่เคยลองครับผมลองมาหมดแล้วทั้งใส่กางเกงยีนทั้งใส่เสื้อกันหนาวทั้งหนังสดๆทั้งอะไรแตกยังไงก็แตกพยายามมาหมดแล้วแตกเต็มหลังผมเลยลายข้างหลังที่เป็นแผลเนี่ย scope ของปืนตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ scope เดิมนะครับ scope เดิมของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่แต่ตัวนี้เราเปลี่ยน scope ซึ่ง scope ตัวเนี้ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่านะครับ 3,000 ถึง 4,000 กว่านะมันสามารถถอดได้นะครับถอดออกได้อะไรอย่างเงี้ยเอามาส่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งระยะซูมเนี่ยมันจ้าบมากๆเลยนะครับอยากจะใส่เป็น red dot เป็นอะไรได้หมดเลยแล้วแต่มึงเลยครับมึงอยากใส่อะไรแต่งปรับแต่งอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เราเลยนะครับตามกำลังใจศรัทธาของเราที่เราชอบนะครับมาดูส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับของปืนนี้แน่นอนครับ มันอ้างอิงมาจากเหมือนปืนจริงเลยก็คือมีเขาเรียกว่า safety นะครับเป็น safe ปลด safe อะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะถ้าเราเลื่อนขึ้นเนี่ยเลื่อนขึ้นปุ๊บ ตัวนี้ก็จะกดไกไม่ได้บางทีถ้ากดลงปุ๊บไกจะแข็ง มันจะกดไม่ได้มันจะแข็งเลยแต่ถ้าเราแบบเอาขึ้นปุ๊บ มันจะกดสุดเลยเห็นปะ เนี่ยจะกดสุด กดสุดเลยแต่ถ้าเราเอาลงปุ๊บ มันจะกดได้แค่เนี้ยเห็นไหมกดไม่สุดก็คือการแบบว่าเราพลาดนะหรือว่ายิงนะกับกดเผื่อกดยิงไปอย่างเงี้ยคือกระบอกเนี้ยอันตรายถ้าเราจะเล่นปืนพวกนี้เนี่ยมันมีความต้องระมัดระวังสูงมากๆโดยเฉพาะเรื่องการลั่นเวลาเราชักเสร็จปุ๊บผมมักจะกด safe ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะไปค่อยไปยิงพอจะยิงปุ๊บผมค่อยปลด safe ออกแล้วก็ค่อยยิงอะไรประมาณนี้นะครับและส่วนวิธีการยิงของมันเนี่ยมันก็ยิงเหมือนปืนอัดลมทั่วไปนั่นแหละนะมันก็คือ BB gun นะพิเศษตรงที่ว่ามันคือเป็นวัสดุมันก็คือเป็นโลหะผสมเป็นเหล็กนะฮะส่วนใหญ่ตัวข้างในเนี่ยข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กหมดเลยข้างนอก body เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าอลูมิเนียมนะครับเคลือบของเขานะส่วนตัวเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นโลหะผสมเลยแหละเนี่ยปลายกระบอกเนี่ยซึ่งมันมีความแม่นยำสูงมากๆผมบอกเลยมันยิงแม่นมากๆคือต่อให้คุณน่ะยิงปืนไม่เก่งอ่ะแต่ถ้าคุณใช้ scope ตัวเนี้ยแล้วยิงกับปืนเนี้ย ยังไงก็เข้าเป้าอยู่ดีนะครับคือมันยิงคมมากๆคือลากหัวคมๆได้แน่นอนนะครับวิธีการใช้กระบอกนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันดึงชักลงมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดึงยากสปริงมันใหญ่ขึ้นนะแต่มันก็ใช้ไม่ยากหรอกเราก็แค่ดึงลงมาปึ๊บ ดึงลงมาอย่าปล่อยอย่าปล่อยแป๊กเราต้องค่อยๆเอาขึ้น งัดขึ้น ปึ๊บ ชักลง อย่างเงี้ยคือได้แล้วหนึ่งนัดแล้วก็กดยิง เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ ชักออกปึ๊บ อย่าปล่อยแป๊ก ดึงดันเข้าปึ๊บลง ถ้าเราเอาขึ้นเงี้ยมันยิงไม่ได้เห็นไหมแต่ถ้าเราเอาลงปึ๊บ มันจะยิงได้มันเป็นระบบ safety ของตัวปืนนะครับซึ่งเขาทำเอาไว้เพื่อไม่ให้ปืนเนี่ยพังง่ายส่วนกระสุนอะไรที่ใส่กับปืนกระบอกนี้ได้บ้างนะครับนี่คือแม็กของมันถอดออกมา นี่จะเป็นแม็กของมันตัวเล็กๆตัวขนาดนี้เลยใส่เข้าไปข้างในอย่างเงี้ยปึ๊บ เข้าไปประมาณนี้กระบอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการใส่กระสุนเพราะว่ากระสุนเนี่ยจะไม่ค่อยออกเขาเรียกว่ามันขัดลำกล้องอะไรเงี้ยแต่มันไม่ค่อยขัดหรอกถ้าขัดเนี่ยชิบหายงานหยาบเลยเพราะว่าต้องถอดออกทุกอย่างแล้วเอากระสุนข้างในออกต้องใช้กระสุนให้ถูกของมันนะครับกระสุนปืนกระบอกนี้เนี่ยเราจะใช้กระสุนเซรามิกนะครับเป็นกระสุนที่แบบว่าแข็งขึ้นมาหน่อยของกระสุนพลาสติกธรรมดานะซึ่งจะมีความพิเศษตรงที่ว่ากระสุนเซรามิกเนี่ยเขาจะไม่มีร่องเขาจะไม่มีบ่ากระสุนที่มีบ่าเนี่ยถ้ามาใส่ปืนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดลำกล้องและทีนี้ปืนเนี่ยจะพังคือมีปืนอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องใช้ให้เป็นด้วยมีคนเคยถามว่ากระบอกที่พี่ใช้เนี่ยมันยิงคนตายได้หรือเปล่า ผมต้องบอกเลยว่ากระบอกเนี้ย มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ยิงตายได้ก็คือกระบอกเนี้ยเราทำมาแล้วทำมาในที่นี้ก็คือสามารถใส่ลูกเหล็กได้นะครับคือกระบอกเนี้ยใส่ลูกเหล็กได้สบายเดิมๆก็ใส่ได้แต่ถามว่าใส่ทำไมถ้ามึงเอาไปยิงนกยิงปลาก็พอเอาเรื่องอยู่นะแต่ถ้ามึงเอาไปยิงคนก็ ไม่ใช่แนวเท่าไหร่หลักๆเลยก็คือมันใส่กระสุนเซรามิกได้กระสุนเหล็กได้กระสุนพลาสติกธรรมดาใส่ได้ไหมได้แต่เสี่ยงแต่อย่าหาใส่ดีกว่านะครับกันเอาไว้ดีกว่าแก้นะครับเพราะแก้แพงมากยิงถามว่ายิงคนแบบ จุกหรือว่าแบบทะลุไหม ไม่ทะลุนะแต่ว่าฝังนะถ้ายิงลูกเหล็กอะยังไงก็ฝังนะฝังแน่นอนสมมุติว่าคุณใส่ลูกเหล็กปืนกระบอกนี้ใช่ไหมแล้วคุณยิงเข้าแก้มผมอย่างเงี้ย คือแก้มผมอะ จะไม่ฝังนะมันจะทะลุออกเลยจะทะลุแบบตรงแก้มผมตรงเนี้ยแล้วมาติดตรงเนี้ย ติดตรงข้างในตรงเนี้ยนั่นแหละก็คือถ้ายิงแก้มตรงเนี้ยอ้าปากอยู่เนี้ยแล้วยิงแก้มอย่างเงี้ยไงก็ทะลุแน่นอน และต่อให้คุณใส่กระสุนแบบพลาสติกธรรมดาเนี่ยถ้ายิงเข้าตายังไงก็บอดแน่นอนครับไม่บอดในที่นี้ก็คือตามึงแตกเลยนะครับแบบลูกตามึงนี่พึดออกมาเลยนะก็คือมันแรงมากเอากระสุนธรรมดาไหมอ่ะกระสุนธรรมดาให้ดูก่อนก็ได้นะครับว่ามันเป็นยังไงคุณจะได้เชื่อนะครับนี่เป็นกระสุนธรรมดาของปืนอัดลมทั่วไปนะครับเป็นกระสุนที่แบบว่า20 บาท50 บาทมีขายนะแต่ตัวนี้ผมซื้อมาแค่20 บาทนะ เนี่ยกระสุนพวกนี้เขาจะมีความแบบว่าไม่เหมือนเซรามิกอยู่แล้วคุณจะสังเกตได้เห็นไหมเขามีรูกลมๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งแล้วที่จะทำให้ปืนกระบอกนี้ขัดลำกล้องได้แล้วก็จะมีร่อง อาจจะเป็นร่องแบบว่าขีดๆลงมาซึ่งมันทำให้ปืนเนี่ยขัดลำกล้องได้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูโดยการที่เราจะเอา test เนี่ยเราจะเป็นกระป๋องนะโอเคมาผมใส่กระสุนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมใส่ไปทั้งหมด4นัดนะระยะในการยิงของเราเนี่ยเราจะใช้ระยะประมาณเมตรกว่านะประมาณเมตรจุดห้านะมาดูกันว่าเมตรจุดห้าเนี่ยกระสุนธรรมดาเนี่ยจะยิงแรงขนาดไหนนะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าคุณสังเกต ในคลิปผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นยังไงแต่ในกระป๋องนี่ก็คือทะลุไปแล้วนะครับนี่คือกระสุนธรรมดาในระยะเมตรกว่าแล้วมาดูด้านหลังเห็นไหม ก็คือยิงทะลุนะครับยิงทะลุแบบชิวๆอยู่แล้วเผื่อบอกว่าผมโม้เนี่ยผมใช้แบบว่ากระป๋องแบบกากๆนะผมก็มีกระป๋องสแตนเลสนะครับเป็นขวดสแตนเลสนะฮะ แข็งๆเลยนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกันนะครับว่าทะลุไหมแต่มันไม่ทะลุหรอกครับผมว่ายังไงก็ไม่ทะลุ เดี๋ยวยิงให้ดูยังไงก็บุบ สแตนเลสค่อนข้างหนา และนี่ก็คือ ร่องรอยของการที่เรายิงไปนะครับ นี่คือกระสุนธรรมดานะครับยิงได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นรอยกระสุนเลยเห็นปะ ความลึกก็เอาเรื่องอยู่ประมาณไม่กี่เซนหรอกแต่ว่า ทะลุไปแล้วนะครับถ้าเป็นเซรามิกนี่ก็คือยิงยังไงก็บุบมากกว่านี้นะโอเคเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวปืนในตัวละครของผมรักพ่อนะครับปืนสไน M24 นะครับวิธีการดูแลของเจ้าปืนนี้เลยก็คือการต้องชโลมน้ำมันให้กับเขาโดยเฉพาะลูกสูบของเขานะครับก็คือลูกชักของเขาก็คือตัวนี้เราจะต้องดูแลเขาโดยใช้น้ำมันเนี่ยหยอดลงไปบ่อยๆดูแลการทำงานของเขาให้มันดีแล้วก็ความสะอาดต้องเช็คเรื่อยๆโดยเฉพาะเลนส์กล้องเนี่ยเลนส์ตรงเนี้ยมันจะสกปรกบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นรูข้างในฝุ่นมันจะเข้าไปเกาะตรงนี้เราต้องเช็ดเรื่อยๆนะครับจบไปกับคลิปนี้ครับหวังว่าจะชอบนะครับทุกคนที่ค้างคาใจกับปืนเจ้ากระบอกนี้ผมก็นั่นแหละเอามาเปิดเผยให้ดูแล้วว่ามันแรงขนาดไหนนะครับจบไปครับรักน้อยแต่รักนานจุ๊บๆ